รอบ้ารอบออะไรจะสองปีถ้าเกิดผมอุบัติเหตุพาลูกพาเมียไปโดนรถชนตายขึ้นมาใครรับผิดชอบผมไม่อยากจะใช้แล้วรถคันนี้ผมบอกตามตรงเลยด้วยความที่อยากมีรถใหม่รถใหม่ป้ายแดงคันแรกแล้วก็ถามว่าป้ายทะเบียนได้เมื่อไหร่เขาก็บอกว่าไม่เกิน
อืม
สองสาม เดือนเดี๋ยวจะจัดการให้เดี๋ยวจะโทรหาก็รอมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเลยสามเดือนมาแล้วเราก็เอะใจก็ทักแชทไลน์ไปหาว่าเอ้ยมันได้หรือยังทักทุกเดือนนะครับด้วยความที่ว่าเราไม่ค่อยอยากจะว่าเขาอะสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนจนกระทั่งเข้าเดือนที่เจ็ดเดือนที่แปดรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วเพราะตำรวจมันเรียกจนไปเกิดเรื่องเดือนพฤศจิกาปีหกห้ามีน้องคนหนึ่งที่เป็นผู้เสียหายเหมือนกันเขาโพสต์
อ่า
เฟซบุ๊ก ลงในกลุ่มลพบุรีประมาณว่าซื้อรถจากไทยธดาดงจำปาลพบุรีสิบเดือนแล้วยังไม่ได้ป้ายเลย
ครับ
แฟนผมก็ทักมาหาบอกว่ามันจะเป็นเคสเดียวกับเราหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเหมือนกันเลย
เอ้ยผมก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
เออ
ก็เลยแชทไปคุยกับเขาว่าบอกว่าน้องออกที่ไหนก็จับใจความได้ว่าออกที่เดียวกันแล้วก็ยังไม่ได้ป้ายแล้วก็เอาแชทมาคุยกันที่คุยกับเซลล์มันก็เหมือนกันเลยปฏิเสธ
ซื้อผ่อนหรือซื้อสด
ผมซื้อผ่อนครับ
จัดไฟแนนซ์
จัดไฟแนนซ์
น่ะจัดไฟแนนซ์ที่ไหนครับ
ธนาคาร ที ที บี ธนชาติครับ
ธนชาติก็ต้องแน่นอนก็ต้องเขาต้องส่งจดหมายหาคุณแน่ๆ
ส่งมาครับ
ส่งใช่ไหม
สามฉบับ
เขาส่งมาบอกว่า
ให้เราเนี่ยไปจดทะเบียนได้แล้วถ้าล่าช้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบวันเนี่ยเราจะเสียค่าปรับเองศูนย์จะไม่จดให้แล้วไฟแนนซ์จะไม่รับผิดชอบก็โทรหาเซลล์เลยครับ
อ่าเซลล์ว่าไงฮะ
เซลล์คุณเซลล์ก็บอกว่าคุณไอซ์คะถ้าเสียค่าปรับมาเอาที่เรานะคะ
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ก็มันมีที่ไทยธาดาเนี่ยแหละครับ
แล้วคุณเองได้บอกทางฝั่งของธนชาติไหมบอกธนชาติมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผม
โทรสิครับ
แล้วเขาว่ายังไงธนชาติ
คุณก็ไปตามเอา
ฮะ
เราไปประมูลป้ายเมื่อเดือนสิงหาค่ะ ก็เลยแจ้งไปทาง ทะเบียนว่าเราอ่ะจะเราเราได้ป้ายประมูลมาแล้ว แต่แต่เขาบอกว่าชุดจดยังไม่มาเราก็งงว่าอ้าวเราออกรถมาต้องหกเดือนแล้วอ่ะทำไมทำไมชุดจดของเรายังไม่มา
อืม คุณซื้อสดหรือว่าเข้าไฟแนนซ์
ผ่อนเหมือนกันค่ะไฟแนนซ์
ผ่อนไฟแนนซ์เหมือนกันไฟแนนซ์ถามไหม
ใช่ค่ะ ไฟแนนซ์ก็มีหนังสือทวงมาตอนแรกว่าทำไมยังไม่จดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออ
ทางเราก็แจ้งว่าทางศูนย์ยังไม่จดให้
แล้วคุณติดต่อทางศูนย์ว่ายังไงบ้าง
ทางศูนย์ก็ผัดมาเรื่อยค่ะตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกา จนมาธันวาค่ะเขาก็ผัดมาเรื่อยก็ไม่ได้สักที
อืม สุดท้ายเห็นบอกโทรไปทวงถึงเจ้าของ
ใช่ตอนแรกโทรไปที่ทะเบียนค่ะทะเบียนเขาก็บอกเขาก็ตอบให้คำตอบไม่ได้ค่ะเขาก็เลยให้เราโทรไปหาทางคุณเจ้าของอะค่ะ
สรุปได้ไหมคะ
ครับผมเดี๋ยวจองเลขจองเลขครับเอกเอกสารเดี๋ยวจะได้นะครับ
คือพรุ่งนี้ไปรับได้เลยหรือว่ายังไงคะ
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังครับ
แล้วตอนแรกบอกวันที่เจ็ดได้เลย คือคุณให้คำตอบเราไม่ได้เลยว่าได้เมื่อไหร่พอถึงเวลาคุณก็เลื่อนเราเลื่อนเราตลอด
เนี่ยครับผมก็จะให้ได้แน่นอนนะครับพี่พวกผมขอภายในเดือนนี้ได้ไหมครับพี่
พอถึงเวลาเดี๋ยวคุณก็เลื่อนอีก เอาจริงๆเลยมันคือมันหาอะไร มันติดปัญหาอะไร
ของผมเนี่ยนะครับมันไม่ติดปัญหาอะไรพี่เดี๋ยวผมเร่งให้นะครับ
คุณไอซ์เองเนี่ยเห็นบอกว่ามีการไปแจ้งความด้วย
ใช่ครับวันนั้นวันนั้นผมโพสต์ เฟซบุ๊ก ก่อนผมโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก แล้วมีคนมาแชร์ว่ามันเป็นผู้เสียหายเยอะแล้วเขาแนะนำให้ไปแจ้งความที่ลพบุรีผมก็ติดต่อกับสถานีตำรวจเพื่อเข้าไปแจ้งความ
อืม
พอระหว่างที่ผมกำลังแจ้งความอยู่เนี่ยครับก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาจาก เจ้าของผมก็เลยขออนุญาตรองผู้กำกับบอกว่าเขาโทรมาอีกแล้วผมขอเปิดโฟนตรงนี้ได้ไหมผู้กำกับบอกเปิดเลยเพราะว่ามีนักข่าวอยู่ด้วย
ในมุมของคุณคุณคิดว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดจากอะไร
ผมถ้าเป็นความคิดผมเนี่ยผมสันนิษฐานหลังจากที่ผมได้ยินคลิปเสียงของ การยอมรับว่าจะต้องขายทอดตลาดเอาเงินมาจำนำเนี่ยผมก็เลยมองว่าเขาเอาเล่มจดจำนำของผมเนี่ยไปทำอะไรเขาเอาไปให้ใครหรือเปล่าหรือเอาเงินมาหมุนหรือเปล่าทำไมถึงจดไม่ได้สักทีครับ
อ่ะโอเคไปฟังเสียงนี้นะครับ
เรื่องเรื่องชุดไอ้ชุดจดนั่นนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยตอนนี้ ผมบอกคุณตรงๆว่าผมจะต้องไปจำหน่ายทรัพย์สินอะไรบางอย่างของผมออกไปนะฮะแล้วก็จะ
อืม
เอาเอาชุดจดมาให้คุณนะฮะ ผมจะทำให้ได้เร็วที่สุดก็เดือนมกราและช้าสุดก็กุมภา
แล้วอันนี้หนูคือต้องรอเหรอคะ
ครับขอขอให้รอหน่อยนะฮะ
ทีนี้เนี่ยผมถามนิดนึงครับวิธีการแก้ตอนนี้จะอยู่ตรงไหนฮะเพราะว่ารู้สึกทางนี้เขาติดต่อไปที่ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ก็บอกไปติดต่อเอง
ให้เห็นภาพก่อนว่าเราจะมีไฟแนนซ์อยู่สองส่วนเนาะไฟแนนซ์แรกก็คือที่จัด floor plan คือไฟแนนซ์ที่ปล่อยกู้ให้กับทาง dealer ไฟแนนซ์ที่สองคือกรณีที่ลูกค้าเนี่ยนะครับเข้ามาซื้อรถจากทาง dealer แล้วก็ลูกค้าไม่มีเงินสดเขาก็ต้องจัดไฟแนนซ์กับไฟแนนซ์ที่สองกรณีนี้เนี่ยถามว่าทางแก้มียังไงโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าหากว่าไฟแนนซ์ที่สองเนี่ยนะครับเขาซื้อรถไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้เขาเป็นเจ้าของรถเรียบร้อยแล้วเขาเอานำรถคันนั้นออกให้กับลูกค้าเช่าซื้อเรียบร้อยนะฮะหากเขาไม่ได้รับการจดทะเบียนเนี่ยไฟแนนซ์ที่สองเนี่ยครับเขาจะยื่นฟ้อง
ครับ
dealer นะครับต่อศาล เพื่อให้ dealer ดำเนินการจดทะเบียนรถยนต์คันนี้ให้กับเขา หาก dealer ไม่ยอมดำเนินการจดทะเบียนก็ขอให้ถือคำพิพากษาของศาลเนี่ยนะครับแทนการแสดงเจตนาและนำคำพิพากษานี้ไปยื่นต่อขนส่งเพื่อขอจดทะเบียนรถยนต์คันนั้น
อืม ผมอยากรู้ใบแจ้งจำหน่ายที่มากับตัวรถแล้วใบเนี้ยมันจำเป็นต้องเข้าไปสู่กระบวนการในการจดทะเบียนรถที่ขนส่งเนี่ยใบเนี้ยมันอยู่ที่ไหนคุณจีรศักดิ์ผมอยากรู้แค่นี้
เอ่ออยู่ที่กรุงศรีออโต้ครับ
แล้วรถอยู่กับคุณถูกไหมในในเบื้องต้นก่อนตอนก่อนหน้านี้ถูกไหมอ่าแล้วคุณก็ขายรถไปให้กับผู้บริโภคถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
พอแจ้งความพอมีข่าวออกทีวีขนส่งลพบุรีรีบติดต่อหาผมภายในเย็นวันนั้นครับมาตรวจเลข
อืมแล้วยังไงต่อครับ
มาตรวจขออนุญาตมาหาที่บ้านมาบริการถึงบ้านเลยนะครับก็เขาบอกว่าหน่วยราชการเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมาก็รีบมาตรวจเลขตัวถังแล้วก็คัดซี
ปรากฏว่าตรวจแล้วเป็นยังไงฮะ
อ้าวก็รถใครก็ไม่รู้ครับ